ติดตามกับตันข่าวชาวใต้กันต่อนะครับ
อืม
เรายังมีข่าวแต่ว่ายังค้างกันอยู่เลยนะ
ค่ะ อ่ะ
ต้องมานำเสนอกันนะครับ ก็คือเรื่องของพื้นที่อุทยานนะครับ โดยนายอำเภอเกาะสมุยก็ได้รับหนังสือคัดค้านการประกาศพื้นที่ทางบกและทางทะเลเกาะแตนและเกาะบริวารเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้จากประธานชมรมรักเกาะแตนและก็ชาวบ้านในพื้นที่นะครับ และวันที่ 5 มีนาคมนะครับนายกัมปนาทกลิ่นสวคนนายอำเภอเกาะสมุยเขาได้เดินทางเข้ารับหนังสือคัดค้านจากนายธนาคมรื่นพานิชประธานชมรมรักเกาะแตนพร้อมกับชาวบ้านเกาะแตนประมาณ 58 คนแต่ว่าได้รวมลงเชิญและก็ส่งหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเรื่องคัดค้านการประกาศพื้นที่ทางบกและทางทะเลเกาะแตนและเกาะบริวารเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้โดยได้ข้อให้พิจารณายกเลิกประกาศให้บริเวณหมู่เกาะแตนทั้งทางบกและทางทะเลในรัศมี3 ไมล์ทะเลรอบเกาะนะครับเป็นเขตอุทยานแห่งชาติหาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้อย่างสิ้นเชิงครับ
ที่นี่ในหนังสือคัดค้านค่ะเขาก็มีการระบุเอาไว้ว่ากรมอุทยานได้มีการเตรียมการที่จะประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติหาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้เกาะแตนและเกาะบริวารซึ่งเกาะต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นพื้นที่ในเขตเทศบาลนครเกาะสมุยมีประชากรอยู่อาศัยประกอบอาชีพเกษตรกรรมและเมื่อมีนักท่องเที่ยวเริ่มลั่งไหลเข้ามามีประชากรบางส่วนก็เริ่มหันมาประกอบอาชีพบริการนักท่องเที่ยวค่ะสร้างรีสอร์ทบังกะโลแล้วก็เรือบริการนำเที่ยวนอกจากนั้นก็ยังมีเอกสารสิทธิดินบนพื้นที่อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ครับ นายกัมปนาทกลิ่นสวคนนายอำเภอเกาะสมุยการรับหนังสือครับพร้อมกับเปิดเผยว่าจะแรงนำหนังสือส่งต่อไปยังนายกรัฐมนตรีโดยเร็วก็ทำให้พี่น้องประชาชนปรับมือก่อนที่จะสลายตัวกลับนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเพจอุทยานแห่งชาติขนอมหมู่เกาะทะเลใต้ก็ได้มีการโพสต์แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์และวันที่ 6 มีนาคม 2567 ว่าการประกาศเป็นพื้นที่อุทยานนั้นไม่ได้มีการเตรียมการประกาศทับพื้นที่ทำกินของราษฎรใดๆทั้งสิ้นดังนั้นย่อมป่าต่างๆที่ว่าประกาศเป็นพื้นที่อุทยานนั้นก็จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็นบ้านหลังสุดท้ายของสัตว์เพื่อการอนุรักษ์คุ้มครองพื้นที่ให้สามารถใช้ประโยชน์ต่อส่วนรวมและก็ประเทศได้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ
นี่ชาวบ้านเขาก็คลาดแล้วว่าเดี๋ยวพอมาเป็นพื้นที่อุทยานซึ่งเขาก็จะทำมาหากินไม่ได้อะไรพนันนะก็ข้อให้ได้ข้อสรุปที่ลงตัวนะคะพอใจกันทุกฝ่ายกันแล้วกันค่ะ
อืม ครับผม ครับ